สวัสดีค่ะท่านผู้ชม มื้อนี้ก็มาส่งสการ พ่อบุญเตียงสุวรรณไขศรีก่อนอื่นก็ขอแสดงความเสียใจกับญาติพี่น้อง สุวรรณไขศรีทุกคนเนาะ พ่อตู้เตียง เพิ่นก็ได้เสียชีวิตลงในวัยชราค่ะ แก่แล้ว พ่อตู้เตียงคือผู้ใด คือ พี่ชาย ของ พี่เขยเจ๊แดงเนาะ เป็นอ้ายแฟน ยายกอง เป็นอ้ายผัว ยายกองเนาะค่ะเนาะ อ้ายของผัวยายกองก็คือ อ้ายของพี่อ้ายเจ๊แดงเนาะอ้ายของพี่เขยเจ๊แดงมื้อนี้ ในวัยเท่าใดเดี๋ยวสิไปหายายกองบ่ทันได้เห็น สิถามเลขนำเพิ่น เลขล็อกเพิ่นแหมค่ะท่านผู้ชม บ่มีรถสวนศพบ่ฮะ งวดก่อนรถสวนศพน่ะออกตรงๆ ไอ้42ข้างล่าง24 หายายกอง คนก็มากกันมากหน้าหลายตาอันนี้คือบ้านตำบลเนาะค่ะ บ้านตำบลบงเหนือซึ่งไม่ใช่หมู่บ้านของเจ๊แดงเนาะ ก็มีนี่ล่ะงานมันยังคือเบิดหลายแท้งานนี่200,000น่าจะบ่อยู่ค่ะญาติพี่น้องเยอะ
กินน้ำค่ะ
เห็นยายกองปะ
กินน้ำแล้วค่ะฮะ
ยายกองนั่งอยู่ไหนเนาะ
กองอยู่ข้างหน้าก่อน
อยู่ทางหน้าดิ เอาค่ะ ยายกอง หายายกองค่ะท่านผู้ชมล็อกของเพิ่นเข่าหมู่บ้าน เข่างวดที่แล้ว31เนาะค่ะเนาะ ยายกอง ยายกอง ยายกอง
ยายกอง
หูตึงนี่นั่น มาแล้ว บ้าบ่มาจังไดเนาะหาเว้าเนาะ บ่มาจังได ลูกข่อยมาจอดอยู่ข้างนอก ค่ะ ท่านผู้ชม พระนิมนต์พระ10รูป7วัดเนาะค่ะ7วัด พระ10รูป นี่ก็ยังมาบ่ครบอันนี้คือลูกๆหลานๆบวชจูง เนาะ4-5รูปอันคนอยู่นำหมู่น่ะมีแต่ลูกแต่หลานเพิ่นนี่หั่น อันนั้นก็ลูกยายกองหลานยายกอง แม่นเบิดนั่น คนลูกยายกองหลานยายกอง แม่นเบิด พุทธคนหลาย
ร้านมาจูกันหน่อย
งานนี่200,000สิบ่อยู่เด้เนาะ
บ่เด้อจ้ะสิบ่เบิดไปเนี่ยหรอก
200,000บ่อยู่เด้องานนี่ ค่ะท่านผู้ชม ผู้มีเกียรติก็จะนั่งบนเก้าอี้อยู่นู่นน่ะ หลายคน หมู่บ้านเป็นหมู่บ้านใหญ่เนาะ หมู่บ้านใหญ่สองหมู่บ้านรวมกัน หมู่ 1 หมู่ 11 เนาะค่ะ อย่างเพิ่นอายุเท่าใด
เรียนเชิญ
เพิ่นเฮ็ดให้ 79
นางสาวนพรัตน์ ศรีสะอาด ประธาน
เกิดวันที่เท่าใด
รพ.สต.เขต
เพิ่นเกิดวันที่เท่าใด
เกิดบ่ มันบ่แม่น 15 บ่คือล่ะ
เกิดวันที่ 15 พ.ศ. พ.ศ. ใดเพิ่นเกิด จำบ่ได้ <laughs> อายุจักปี อายุจักปี
เพิ่นว่าอันเพิ่นเห็นได้หัน
ชุดต่อไปค่ะ
79
เรียนเชิญ นายอุดม ชัยวารี เรียนเชิญนายอุบล วีรพันธ์
อายุ 79 ผู้
เรียนเชิญนายวทัญญา โคตรศรีนี เรียนเชิญแม่ประภาส สุนทร เรียนเชิญคุณแม่ถาวร แหนสวย
พิธีหลายอยู่ค่ะท่านผู้ชมเนาะ สมัยใหม่ ถวายปัจจัยพระ ถวายผ้าไตรเสร็จแล้ว ได้ไปถวายผ้าไตรที่บนศพบ่
ค่ะ ชุดต่อไปค่ะ
ได้ไปถวายผ้าไตรบนบ่ ผ้าไตรเอก ไตรรอง ไตรโทบ่มีบ่
เรียนเชิญ
ถวายศพ
นางสาว
ถวายหน้าศพมีบ่
มี
นี่
เรียนเชิญ
ถวายผ้าไตรหน้าศพอีก
แม่ทิพย์เกสร ศรีกันทจรค่ะ เรียนเชิญคุณแม่มนเทียน ดวงดี เรียนเชิญนายบังเอิญ สุวรรณไขศรี เรียนเชิญคุณพ่อบวร น้อยว่า
เลขล็อกเจ้าคือเข้า 31 ตรงๆ
เข้าตัวน่ะ เข้าเด้ ถ้าสั่นก็สิซื้อ ว่าซื้อตัวละหมื่น เขาก็เลยได้ซ้ำนี้
บ่ ได้หมื่นหนึ่ง
ลำดับต่อไปค่ะ
งวดนี้ได้แล้วบ่ ซื้อแล้วยัง
โอ้ย
ซื้อแล้วยัง ซื้อแล้วแม่นบ่
ให้ท่าน
เดี๋ยว อยู่ไสล่ะ
แบบ
อยู่ในกระเป๋าอะ อยู่ในกระเป๋าบ่เลย ขอเบิ่งเด้อ เดี๋ยวสิไปจดให้ท่านผู้ชมเบิ่งเนาะ เดี๋ยวสิไปจดให้ท่านผู้ชมเบิ่ง ขอนำลาวก่อนยายกอง
ลำดับต่อไปนะครับ ขอ
อันนี้คือน้อยโตแท้ คือน้อยโตแท้
11
11
บ่เอา 63
และนะครับ ขอ
เอางวดก่อนคือหลายแท้
เจ้า
งวดก่อนคือหลายโต
12 เท่าเก่า
12
เอา ก็ตัดออก
อ๋อ ตัด 63 ออก
ขอกราบนิมนต์ครับ
เอาท่านผู้ชม เดี๋ยวเจ๊แดงเขียนให้เนาะ ค่ะ
ขอขอบคุณ
พิธีก็ได้เสร็จสิ้นแล้วนะคะ
ร่วมอาจารย์ เสร็จพิธีทางวัดแล้ว
ก็จะมีจัดดอกไม้ สวยงาม แล้วก็มี เอาให้นำแน่ ไม้เช็ด สิบ่ให้เบิดหลายปานใดยังมีของชำร่วยนะ ท่านผู้ชม ของชำร่วยบ่พอดอก คนในนี่ประมาณ500-600คน ไอ้ของชำร่วย300ไม่พอเนาะ นี่สิเบิดหลายแสนนะคะท่านผู้ชมกว่าจะแล้วงาน เอา ขอไว้อาลัยพ่อเตียงเป็นครั้งสุดท้าย ก็ขอให้ไปสู่สรวงสวรรค์ชั้นฟ้า นะคะ
ขอกราบขอบพระคุณค่ะท่านสุภาพ ค่ะนายกเทศมนตรีตำบลหนองหลวง ค่ะ
ลงทางนั้นไปหาปู่บ่
สวัสดีค่ะ
หาปู่บ่ ไปหาปู่บ่ ปู่เพิ่นเว้าหยังนำ
เพิ่นก็บอกว่าเป็นสง่าราศีดีคือดีแท้เพิ่นว่า
ฮู้จักกันกับเพิ่นบ่
บ่ เพิ่นนั่นอยากคุยนำ
บ่
เพิ่นก็ว่าคือสง่าราศีดีแท้มีปัญญาดีแท้
บ่
เพิ่นก็นั่นล่ะ ผู้เพิ่นฮักเนาะเพิ่นเมตตาเพิ่นที่มองเห็น
บ่เพิ่นมองเห็นแวว
พอมันเล็งเห็นว่ามีสง่าราศีมีโน่นนี่นั่นเป็นตา ดีเพิ่นว่าใจดีมีนั่นเฮ็ดไปเพิ่นว่า ศึกษาไปมีสติปัญญาดีแล้วก็ อายุในศีลธรรมคือเก่าเฮ็ดคือเก่าล่ะ เพิ่นอยากบอกแหละ
บ่
ก็คือว่าก็เฮ็ดอยู่
เพิ่นอยากสนทนาธรรมนำเพิ่นอยากสนทนานำ
เพิ่นอยากสนทนาธรรมเพิ่นคือว่าอยากสนทนาธรรมเฮาแหละว่าเฮาปฏิบัติแบบคือได้ คือส่งคือภูมิฐานจังซี่นะทรงดี มีมารยาทใจดีเพิ่นก็ท้วงเพิ่นก็ทักถามบ่ได้ท้วงหรอกถาม
เห็นคุยกันอยู่ตั้งนาน
ผู้เพิ่นฮักเพิ่นเมตตาแหละ
ก็มาจังหันนะเพิ่นนะ
เพิ่นก็อยู่วัดนี่แหละ
สวยๆกันนั่นล่ะเพิ่นอยู่นี่โดนแล้วเด้
ให้มา
บ่ได้หยัง
ก็เป็นเหรียญแทนใจกับเพิ่นก็ระลึกถึงเพิ่นมันก็ว่ามันก็อันนี้ก็เป็นแก้วสารพัดนึก อันนี้มันก็ใส่คาถาเพิ่นก็ใส่คาถาให้แต่ว่าก็ติดตัวไปตลอดอันนี้มันเป็นนั่น อันนี้มันเป็นว่าจาเจรจาคือแบบว่าเป็น เขาเรียกว่าสาริกาเป็นอันพยาไอ้นี่ล่ะมันจะเป็นแท่น
เจรจา อ๋อ
เพิ่นก็ใส่คาถาให้ก็ได้มา ได้หลาย
เห็นเพิ่นจมคาถาใส่ให้อยู่
สารพัดนึกอะ
บ่
เรียนก็ได้แต่ว่าเขาก็ต้องเก็บไว้ในกระเป๋าตลอดคือจังไงกูอยู่นำมันก็ให้เป็น วัตถุเตือนใจนั่นแหละผู้
เดี๋ยวจังมาหาปู่จังหัน
เรื่องอันนี้ล่ะ มันตกปีดีคือกันก็ พอดีกำลังเพิ่นว่า ช่วงนี้กำลังอันคม เพิ่นว่าจั่งซี้ กำลังคมขึ้น ก็ในการซอยงานซอยงานประโยชน์จั่งซี้นะ แต่เรื่องอันนี้ล่ะ ที่เฮาจะอันนี้ล่ะ
เออ
ก็คือ
ซอยเหลือบ้านเมือง ซอยเหลือสังคม
เออ
ซอยเหลือบ้านเมือง
กำลังคม มีสติปัญญาดี มีความฉลาดเฉลียว มีความหยังเพิ่นก็บอกไป ก็แม่นที่เพิ่นว่าอยู่ ก็เบิ่งเจ้าของนำ
เอา ให้สม
เพิ่นว่าดี เพิ่นว่าดี เพิ่นบ่ได้ คือว่ามันอยากคุยนำ อยากฮู้ว่า นั่นล่ะ จะส่งเฮา สิส่งเฮาแบบมาตรฐาน
คือติ โอเค ไปกลับเฮา ไปเลขยายกอง ท่านผู้ชม นี่คืองวดก่อนของยายกองเนาะ เพิ่นก็ซื้อแต่ในนี่ล่ะ เพิ่นว่ามันกลับในโต 32 23 37 73 35 3 แล้วก็ 31 บ่ได้กลับ 20 บ่ได้กลับ 29 บ่ได้กลับ 27 บ่ได้กลับ 83 บ่ได้กลับ 67 76 กลับ แล้วก็ 5115 เนาะ ค่ะ เพิ่นก็ได้ 31 นี่ค่ะเนาะ เพิ่นถูกมาสี่ห้างวดแล้ว ล็อกเพิ่นนะเนาะ ก็พอได้จ้ำแจ่วอยู่เด้ล่ะ ถ้าบ่ซื้อล็อกอื่นเนาะ นี่ค่ะ งวดนี้ 63 เพิ่นตัดออกค่ะ 63 ตัดออก มันมีอยู่ 63 แต่ว่าเพิ่นตัดออก เพิ่นว่ามันออกแล้วซั่น มันก็น่าจะออกบนได้เด้เนาะค่ะ เจ๊แดงก็เลยเขียนไว้ 60 64 67 68 69 71 72 73 74 78 79 ตรงๆ ค่ะ เพิ่นบ่ได้กลับคือกัน เพิ่นซื้อบ่ได้กลับคือกัน ทุกงวดเพิ่นก็ซื้อบ่ได้กลับ เขากลับเพิ่นก็กลับ เขาบ่กลับเพิ่นก็บ่กลับ ซึ่งงวดก่อนนี่เจ๊แดงว่าคือกลับ เขากลับ มันในตัวว่าซั่นเด้ เพิ่นว่านั่นนะเนาะ งวดนี้บ่ได้กลับค่ะ เนาะ ถูกมาสี่ห้างวดแล้วนะคะ ยายกองนะเนาะ เลขล็อกเพิ่น ดวงเพิ่นขึ้น ดวงเพิ่นเฮง ยามถืกก็ถืกนำกันจั่งซี้ล่ะเนาะ ถืกนำกันเบิดครอบครัว ยามบ่ถืกก็บ่ถืกนำกัน ปีบ่ถืกนะ ปีนี้รู้สึกว่าจะเฮงถืก เทิงเดือนสกาวถืก เทิงแม่ถืก เทิงยายกองเนาะค่ะ นะคะ เอาไปพิจารณาเป็นแนวทาง ถ้ามา 6 ก็ถ้ามา 7 ถ้ามา 3 ถ้ามา 4 ถ้ามา 4 ก็ 64 74 ถ้ามา 3 ก็ 73 63 เนาะ คิดอย่างนี้ ถ้ามา 9 ก็ 6979 ถ้ามา 8 ก็ 6878 เนาะค่ะ คิดง่ายๆ หรือถ้ามา 6 ก็รูด เท่ากับเก็บรูดเนาะค่ะเนาะ ถ้ามา 7 เอาเป็นแนวทางในการเสี่ยงซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาล ขอให้ท่านผู้ชมโชคดีรวยๆ ถูกหวยไปนำกัน อย่าลืมมื้ออื่นมาลุ้นลาวนำกันเนาะค่ะ แล้วก็สั่งซื้อครีมมาได้ แล้วก็บำรุงสายตาฝ้าฟางมาได้ค่ะ นี่ค่ะ แล้วก็แคลเซียมแคแมกแก้ปวด ลดบวมของเกาต์ เสริมสร้างกระดูก เสริมสร้างกล้ามเนื้อในส่วนกระดูกติดกระดูกให้แข็งแรงเนาะค่ะเนาะ เจ๊แดงก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ